ได้ร่วมกันนะครับเพราะว่าในยุคสมัยนี้นะครับที่เราด้วยเร่งรีบในการทำงานต่างๆนะฮะ เรื่องการหล่อพระนั้นก็ไม่ค่อยจะมีนักแล้วนะครับในตอนนี้ ซึ่งทางสมาคมกู้ภัยข่าวภาพพิษณุโลกรวมกับวัดท่ามะปางได้จัดกันขึ้นมาเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยเอาไว้ดังนั้นพี่น้องครับโอกาสดีแล้วนะฮะที่ท่านได้ร่วมกันในการหล่อพระพุทธรูปจำลองก็คือพระพุทธพุทธชินราชที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองพิษณุโลกของเราดังนั้นวันนี้ทางสมาคมกู้ภัยข่าวภาพพิษณุโลกร่วมกับทางวัดท่ามะปางจึงคิดให้มีการหล่อพระนะเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยเอาไว้เพื่อเพื่อ
ลงมั้งดิลงมั้งดิโอ้โห
รักษา วัฒนธรรมของชาวพุทธเอาไว้นะครับวันนี้ทางสมาคมกู้ภัยข่าวภาพพิษณุโลกขอ จูงมืออันสูงเกียรติของท่านนะครับมาร่วมกันในการทำบุญหล่อพระนะฮะ รอพระวันนี้นะครับท่านจะได้บุญในวันต่อๆไปนะวันนี้ทางสมาคมกู้ภัยข่าวภาพร่วมกับวัดท่ามะปางนะฮะมาบอกบุญให้กับบรรดาพี่น้องนะฮะช่วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยคนละร้อยคนละพันแล้วแต่ศรัทธานะฮะว่าท่านจะทำเท่าไหร่นะเราไม่ได้กะเกณฑ์นะครับเรื่องทำบุญก็ทำบุญไปนะครับในเรื่องน้ำท่วมกันเราก็ต้องช่วยกันไปนะฮะเมื่อสองวันที่ผ่านมาทางสมาคมของเราก็ไปบริจาคน้ำท่วมนะฮะนำของของพ่อพี่น้องที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการบริจาคเข้ามาเราก็ไปมอบให้กับพี่น้องที่กำลังตกทุกข์ได้ยากนะฮะในเรื่องการน้ำท่วมนะวันนี้นะครับก็มาบอกบุญให้กับบรรดาพี่น้องได้รับทราบนะในการทำบุญหล่อพระนะ เรื่องการหล่อพระในวันที่สิบแปดนี่นะเราจะหล่อกันที่วัดท่ามะปางนะมีพระคุณเจ้าหลายรูปทีเดียวที่เป็นเกจิอาจารย์นะวันนี้ ทางสมาคมกู้ภัยข่าวภาพและก็วัดท่ามะปางนะก็มาบอกบุญให้กับบรรดาแม่ค้าแม่ขายนะครับที่ยังไม่มีโอกาสและเวลาที่จะไปทำบุญทำกุศลนะมัวแต่ค้าแต่ขายกันอยู่ <laughs> ก็มาทำบุญกันบ้างนะครับวันนี้มีโอกาสดีแล้วล่ะนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางสมาคมกู้ภัยข่าวภาพเดินไปบอกบุญกับบรรดาพี่น้องนะตามห้างร้านต่างๆก็อย่านิ่งเฉยนะครับเพราะบุญมาหาท่านแล้วนะฮะท่านอาจจะไม่เคยมีโอกาสในการที่ทำงานทำบุญหล่อพระนะครับเพราะว่ายุคสมัยนี้อย่างที่ผมได้ประชาสัมพันธ์ให้กับบรรดาพระพี่น้องได้รับทราบก็คือยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยที่เร่งรีบจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะทางสมาคมหรือว่าทางคณะกรรมการต่างๆเนี่ยก็ทำได้นะครับเพราะว่า ไปซื้อพระมาหรือว่าที่เขาหล่อไว้สำเร็จรูปแล้วเนี่ยแต่มันไม่ได้เป็นจิตใจนะครับพี่น้องครับก็ขออยากให้พี่น้องนั้นร่วมกันนะครับช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยคนละร้อย สองร้อยนะฮะร่วมบริจาคเข้ามาท่านนั้นมีผลบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นโอกาสดีจริงๆนะครับทางสมาคมกู้ภัยข่าวภาพนะและก็วัดท่าพระปางได้จัดให้มีพิธีการหล่อพระพุทธชินราชที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งจังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับทางสมาคมกู้ภัยข่าวภาพก็อยากจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเราชาวพุทธของเราชาวไทยเอาไว้ ดังนั้นก็ขอให้พี่น้องนั้นนึกถึงความสำคัญของเราชาวพุทธนะครับถ้าเราเป็นชาวพุทธแล้วเนี่ยบอกให้ทำบุญในนี้ชอบบางคนแม่ค้าแม่ขายเนี่ยมาตรงนี้เลยลูกเอ้ยมาอยากจะทำพี่จะทำนะบอกมาเลยนะครับนะก็ช่วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยค้าขายจะได้ดีๆนะครับเวลาทำเสร็จแล้วนะฮะก็อธิษฐานสักนิดนึงสาธุขอให้ฉันขายของดีๆนะทำกิจการอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองเจริญเติบโตไปนะฮะที่ขายไม่ดีก็ขอให้ขายดีๆนะคุณนะ วันนี้ทางสมาคมกู้ภัยข่าวภาพร่วมกับวัดท่าพระปางมาบอกบุญให้กับบรรดาพี่น้องที่อยู่ ในตลาดนะครับแม่ขายของขายตามห้างร้านต่างๆนะถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับที่มารบกวน
ครับนะครับ
ทาง ของเพื่อจะมาบอกบุญให้กับบรรดาพี่น้องได้รับทราบนะครับว่าเหตุผลที่ทางสมาคมกู้ภัยข่าวภาพแล้วก็ทางวัดท่าพระปางนั้นทำไมให้มีเหตุผลนะครับในการทำต่างๆแต่ละครั้งนะครับท่านจะเห็นทางสมาคมกู้ภัยข่าวภาพที่ได้ร่วมกันทำให้กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว
เอ่อวัดท่ามะปรางครับ เอาไปเททองหล่อพระ
นะครับ รวมแล้วนะครับ
อันนี้รายละเอียด
เวลาท่านมีอุบัติเหตุต่างๆนะครับทางสมาคมกู้ภัยข่าวภาพของเราเราเข้าไปช่วยเหลือมาตลอดแต่ตอนนี้นะครับทางสมาคมของเราและท่าพระปางจับมือกันนะเพื่อจะสร้างบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ ทำพระพุทธรูปนะพระพุทธชินราชหล่อขึ้นมานะสองรูปสององค์นะครับสององค์ทีเดียวนะองค์หนึ่งก็จะมาประดิษฐานที่ ในบริเวณประเทศอินเดียที่ประเทศ
แยก ไว้ดีกว่า
ถ้ามาประดิษฐานที่นี่นะครับคนอินเดียก็คงนึกถึงนะฮะว่าประเทศไทยของเรา
นี่ อยู่แยก
เราไม่ได้อยู่ที่อินเดียนะครับเป็น
โซนนู้นไปยังอ่ะน้ำ
นะประเทศอินเดีย
แถวนู้นไปยัง
ต้นเดินอยู่อ่ะ
ก็
ร่วมทำ
ก็มาไว้ที่ในสถานที่สมาคมกู้ภัยข่าวภาพหนึ่งองค์นะบางท่านก็อยากไปเวลาเราบริจาคโลงศพบริจาคผ้าห่อศพนะจะนำปัจจัยของท่านไปให้นะเราไปเห็นพระพุทธชินราชจำลองที่ตั้งประดิษฐานอยู่ที่ท่านรออยู่เนี่ยนะฮะในขณะนี้นะฮะเราก็จะไปประดิษฐานอยู่ที่นั่นนะครับท่านไปท่านก็ติดต่อได้นะครับบางครั้งท่านไม่ได้ไป โมทนาสาธุนะในการทำบุญในครั้งนี้นะครับก็ขอผลบุญที่ท่านทำนั้นขอจงส่งผลให้ท่านนั้นมีอายุยืนนานนะครับอย่าเจ็บอย่าจนขอให้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองในครอบครัวในหน้าที่การงานของแม่ค้าพ่อขายก็ขอให้ขายของดีดีนะครับวันนี้นะเป็นโอกาสดีแล้วนะแม่แม่พิมพ์พ่อพิมพ์เอ้ยนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์เนี่ยช่วยกันหน่อยนะช่วยกันหน่อยนะครับสมาคมกู้ภัยกาชาดพิษณุโลกเนี่ยนะได้มาบอกบุญให้กับบรรดาพี่น้องนะจริงๆแล้วไม่อยากมารบกวนเลยแต่จริงๆก็อยากจะให้มาบอกว่า พี่น้องบางคนว่าทำไมไม่มาบอกกับผมบ้างนะทำไมทำอะไรไม่เคยมาบอกเลยวันนี้มาแล้วนะมาร่วมกันนะครับพ่อค้าแม่ขายพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาจับจ่ายซื้อของนะจะร่วมกับทางสมาคมกู้ภัยกาชาดพิษณุโลกจะร่วมกับวัดท่าพระบางนะครับในการเททองหล่อพระพระพุทธรูปนะ น้ำหนักสามสิบเก้านิ้วนะครับจำนวนสององค์ องค์หนึ่งจะนำไปประดิษฐานอยู่ที่เมืองลอนดอนประเทศอังกฤษนะและอีกองค์หนึ่งนะครับประดิษฐานอยู่ที่สมาคมกู้ภัยกาชาดพิษณุโลกของเราเนี่ยนะครับดังนั้นพี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องนึกถึงอยู่นะครับว่า ในการสร้างพระพุทธรูปเนี่ยโอ้โหใช้เงินเยอะนะใช้เงินไม่ใช่น้อยทีเดียวนะดังนั้นแค่สร้างเดียวนะครับเงินก็โอ้พอแล้วนะก็จึงมาบอกบุญให้กับบรรดาพี่น้องนะครับที่ ครับ ทองคนละสองคนละพัน แล้วแต่ศรัทธานะครับเราบริจาคได้เลยนะครับวันนี้นะ จะบริจาคดีแล้วล่ะสำหรับบรรดาพ่อพี่น้องแม่ค้าแม่ขายนะเวลาท่านทำบุญนะครับเราอยากจะท่านพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านจะเดินทำบุญก็ขอให้มีจิตใจอธิษฐานที่ดีนะครับการทำบุญนั้นมีหลายช่องทางในการทำบุญนะไม่ได้จะทำทำบุญไม่ได้ทำทานนะการทำบุญหล่อพระพุทธรูปนะและก็พระพุทธรูปที่จะหล่อนะครับนั้นเป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะสามสิบ พระพุทธชินราชนะครับพระพุทธชินราชนี่เป็นจำลองที่เราจะนำทำหล่อขึ้นมานะน้ำหนักสามสิบเก้านิ้วเอ้ยสามสิบเก้านิ้วนี่มันเท่าไหร่วะไอ้หนูนะสามสิบเก้านิ้วนะลอง ยืนเมตรเดียวนะครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับหน้าตักนะ ใบละพันสององค์นะครับ หน้าตักหนึ่งเมตรนะครับสามสิบเก้านิ้วนะไม่ได้บอกหวยนะครับสามสิบเก้านะสององค์ไม่ได้บอกเลขสองนะเพราะว่าจำนวนมันมีเท่านั้นนะครับ
ร่วมทำบุญ
สามเก้าแล้วก็สองนะไม่ได้บอกหวยนะนะเป็นเลขที่ติดตามว่าพระพุทธเจ้ามาประชาสัมพันธ์นะครับครับวันนี้นะเป็นโอกาส ของบรรดาพี่น้องแล้วนะครับที่มาจากซื้อของวันนี้นะก็มาบอกดีให้กับบรรดาพี่น้องได้ร่วมกันในการเททองหล่อพระพุทธรูปนะครับปิดทองนะครับ ก็คือจะนำไปประดิษฐานอยู่ที่ ประเทศอินเดียหนึ่งองค์นะครับแล้วก็อยู่ที่พิษณุโลกองค์นะวันนี้นำข่าวดีมาบอก
พรุ่งนี้ถูกหวยครับ
บรรดาพี่น้องที่จะร่วมกันในการบริจาคทรัพย์สินของท่านนะเพื่อจะนำเอาไป ซื้ออุปกรณ์ต่างๆในการที่จะทำการเททองหล่อพระพุทธพระพุทธรูปจำลองนะครับของพระพุทธชินราชนะหน้าตักสามสิบเก้านิ้วจำนวนสององค์นะท่านก็ได้ติดตามดูนะครับเนาะสององค์นี้มันต้องใช้เงินเท่าไหร่เนาะนะวันนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยนะทางสมาคมของเราไม่อยากจะบอกเลยเดียวบอกกันอยู่เอ๊ะทำไมพูดอยู่อย่างไรอยากจะให้พี่น้องนะร่วมกันในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยนะในการทำบุญในครั้งนี้นะจริงๆก็เกรงใจนะครับไม่อยากจะบอกนะพูดหรอกนะแต่ก็อยากจะให้พี่น้องนั้นร่วมกันกับทางสมาคมกู้ภัยสหภาพและก็วัดท่ามะปางนะฮะวันนี้เราเห็นแล้วในการทำงานของทางสมาคมกู้ภัยสหภาพพิษณุโลกนะฮะบางท่านนั้นก็อาจจะติบ้างบางท่านนั้นอาจจะชมบ้างเออมันทำดีก็ชมกันนะหรือว่าถ้าทำไม่ดีก็มาตักเตือนกันนะครับอย่างเช่นในการทำงานของทางสมาคมกู้ภัยสหภาพของเราเนี่ยนะเกิดมาจากประชาชนจริงๆนะครับพี่น้องนะไม่มี
ไอ เดินเดินเดินเหนือถูกแล้วหัวหน้าผมไปดูหน้ากระดานมันยังไม่ซ้ำ
หน่วยงานการเมืองหรือว่าอะไรต่างๆที่จะเข้ามาร่วมนะครับมีแต่ประชาชนเท่านั้นที่ก่อตั้งกันขึ้นมาโดยประชาชนจริงๆดังนั้นถ้าประชาชนเราไม่ช่วยกันนะครับแล้วใครจะมาช่วยนะพี่น้องนะครับ
ไปทางนี้ดิ
วันนี้
มันจะซ้ำกันหมดละเมื่อกี้นั่นเดิน
เราก็มีข่าวดีแล้วนะมาบอกให้กับบรรดาพี่น้องได้ร่วมกันในการทำบุญสร้างกุศลนะ คงต้องใช้เสียงประชาสัมพันธ์บอกให้กับพ่อค้าแม่ขายก็ไม่ทราบว่าเออนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะที่ใช้เสียงอาจจะรบกวนส่วนประสาทของบรรดาพี่น้องเอ๊ะไอ้หานี่มันมาพูดจังเลยกูจะค้าจะขายซะหน่อยโอ้ขอโอกาสสักหน่อยเถอะแม่คุณเลยนะพ่อค้าแม่ขายที่ทั้งในตลาดโน้นนะครับได้ยินเสียงก็
ร่วมทำบุญนะครับ
ถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเจ้าหน้าที่ของเราหรือพนักงานของเราเดินผ่านไปเรื่อยๆนะครับไปดูเรื่องน้องพี่นะจะทำอะไรหมูมานี่ยายจะทำด้วยนะโมทนาสาธุนะครับในการทำบุญนะในครั้งนี้ทางสมาคมกู้ภัยสหภาพร่วมกับวัดท่ามะปางนะได้ เชิญชวนกับบรรดาพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับได้ร่วมกันบริจาคปัจจุปัจจัยนะในการทำทานหรือว่าของกินของใช้
เดินซอยเดินไม่มีประโยชน์
หลายหลายท่านนะครับ เมื่อสองสามวันที่ผ่านมานะทางสมาคมกู้ภัยสหภาพพิษณุโลกสมาคมกู้ภัยสหภาพพิจิตร
ให้เดินก็ไม่สั่งอ่ะอย่างนี้ไม่สั่งเดินคนละซอยคนละซอยอ่ะซอยแยกเลย รถแยกเลยเดินคนละซอยละซอยเออ
และหลายๆจังหวัดนะครับ
ครับผม
ได้นำ สิ่งของที่มอบ พี่น้องบริจาคไปนะครับเราก็นำไปบริจาคนะให้กับผู้ตกทุกข์ได้ยากที่น้ำท่วมอยู่ในจังหวัดพิจิตรนะครับอำเภอบางนาหรือว่าอำเภอบางปะอินนะเราไปกันมา เราเห็นโอ้เห็นแล้วน่าสนุกสนานใจ